บทบาทของสถาปนิกผมคิดว่าคือการชี้นำให้ผู้คน หรือว่า สังคมหรือว่าลูกค้าเนี่ยเข้าใจถึง ความหมายหรือว่าความสำคัญในการออกแบบนะครับว่าสิ่งที่เรา คิดมันมาจากไหนมีเหตุผลอย่างไรทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้มันคุ้มค่าหรือไม่กับเงินที่ต้องจ่าย กับงานที่จะต้องออกมานะครับ ฟังก์ชันการใช้งานในส่วนต่างๆที่สถาปนิกออกแบบนะ เราต้องให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้จริง และที่สำคัญก็น่าจะต้องเรื่องความปลอดภัยในการใช้งานในส่วนต่างๆนะครับ
บทบาทสำคัญที่สุดของการเป็นสถาปนิก ในมุมส่วนตัวมองว่าสถาปนิกคือนักสร้างนะ นักสร้างและนักแก้ปัญหาในเวลาเดียวกัน ดังนั้นหน้าที่ของเราจริงๆแล้วเนี่ยก็คือการออกแบบสร้างสรรค์ผลงานที่สร้างจากสิ่งที่เป็นนามธรรมของความต้องการของลูกค้าให้กลายเป็นรูปธรรมบนพื้นฐานความจริงของงานโครงสร้างงบประมาณ และที่สำคัญที่สุดในความคิดก็คือ สิ่งที่สร้างขึ้นมาจะต้องไม่ขัดต่อบริบทของแวดล้อมในละแวกนั้น
จริงๆก็สำคัญทุกส่วนนะครับไล่ตั้งแต่ User ก็คือผู้ใช้งาน ผู้ใช้งานมีความต้องการอย่างไรบ้าง งบประมาณที่ลูกค้าอยากจะใช้ ในข้อจำกัดในการออกแบบพวกนี้มันมันมันสำคัญไปถึงเรื่องงบประมาณด้วยนะครับ ลักษณะการใช้งานว่าลูกค้ามีความชอบในงานอดิเรกอะไรบ้าง สภาพที่ตั้งของโครงการ อันนี้สำคัญมากเลยเรื่องของทิศทางของแดดและลมที่จะต้องเอามาประกอบในการออกแบบนะครับรวมถึงบริบทโดยรอบของหรือสภาพแวดล้อมของที่ตั้งโครงการอันนี้ก็จะให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะ
คิดว่าบ้านแต่ละหลังจะต้องสะท้อนอัตลักษณ์ตัวตนของเจ้าของบ้านออกมาให้มากที่สุด และตอบประโยชน์ใช้สอยของผู้อยู่อาศัยให้มากที่สุด อยู่ในงบประมาณที่สร้างได้จริง อันนั้นคือสิ่งที่คิดว่าหากสถาปนิกทำได้หรือผลงานออกแบบบ้านมันสร้างสรรค์ขึ้นมาในรูปแบบที่เป็นแบบนั้นได้ นั่นคือสิ่งที่ประสบความสำเร็จที่สุดแล้ว
อันนี้เป็นส่วนที่ยากที่สุดในในขั้นตอนการออกแบบเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่สามารถทำให้ลูกค้าเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เรา เอ่อออกแบบมาเนี่ยมันมีเหตุผลอย่างไรนะครับมันค่อนข้างจะจบงานได้ค่อนข้างยากนะครับ วิธีที่ใช้ได้ผลมากที่สุดก็คือวิธีเดียวก็คือการ present แบบกับแล้วก็ใช้เวลาคลุกคลีกับลูกค้าครับเพราะว่ายิ่งยิ่งใกล้ชิดกันมากขึ้นก็จะเข้าใจกันมากขึ้นนะ
เริ่มต้นเนี่ยเราก็จะต้อง analysis site ก่อนเพื่อหา potential ของที่ตั้งของ site นั้นๆนะคะ ว่ามีความพิเศษอะไรไหมหรือมีปัญหาอะไรหรือเปล่าที่เราจะต้องเข้าไปแก้ปัญหา เพื่อที่จะสร้างบ้านที่มีอัตลักษณ์ แล้วก็แสดงตัวตนของเจ้าของบ้านให้ได้มากที่สุด ส่วนสองเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มจากการคิดคอนเซปต์แล้วก็แสดงคอนเซปต์ไอเดียของเราลงไปในแปลนแล้วก็รูปสามมิติ ส่วนสุดท้ายเลยก็คือเราจะเริ่มทำ ทรี ดี เพื่อที่จะเกิดการสื่อสารการ communicate กับลูกค้าให้เข้าใจง่ายขึ้นค่ะ
เรื่องหลักๆที่เราต้องแก้เรื่องงบประมาณเนี่ยก็คือต้องพูดคุยกับลูกค้าก่อนเลยว่าลูกค้ามีความต้องการสอดคล้องกับงบประมาณไหมเพราะว่าประสบการณ์ของเรามันก็มากพอที่จะประเมินงบประมาณคร่าวๆได้อยู่แล้วนะครับ ต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่าวัสดุที่ราคาเท่านี้มีคุณสมบัติอย่างไรอายุการใช้งานเท่าไหร่อายุการใช้งานมันยืนยาวไหมคุ้มไหม กับวัสดุที่มีราคาสูง แต่ว่ามีอายุการใช้งานที่ยืนยาวคงทนเนี่ยลูกค้าจะยอมแลกไหม แต่ถ้ามันติดเรื่องงบประมาณจริงๆก็อาจจะต้องมีการลดเกรดของวัสดุลงเพื่อให้มันสอดคล้องกับราคาที่ลูกค้าจ่ายไหวนะครับ
เป็นสิ่งที่สถาปนิกหลายๆท่านพบเจอเนี่ยก็คืออย่างเช่นเรื่องฮวงจุ้ยหรือแม้แต่เรื่องงบประมาณของลูกค้า แต่ว่าในมุมส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าไม่ว่าจะฮวงจุ้ยหรือแม้แต่งบประมาณต่างๆอ่ะมันไม่ใช่อุปสรรค จริงๆแล้วเรานำสิ่งนั้นอ่ะเปลี่ยนให้มันเป็นโจทย์ในการออกแบบมากกว่า และจริงๆถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งก็คือโจทย์พวกนี้มันก็ challenge เรามากๆเหมือนกัน เพื่อที่จะทำงานออกแบบให้ได้ออกมาดีสวยแล้วยังอยู่ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการด้วย
สิ่งที่ผมยึดถือเป็นหลักนะครับก็คือ การนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะอยู่กับลูกค้าไปอีกนานมากนะครับ ลูกค้าใช้เงินเก็บทั้งชีวิตเพื่อที่จะสร้างบ้านนะครับ เราต้องเข้าใจว่าสิ่งนี้สำคัญมากกับลูกค้านะครับก็ ปรัชญาหลักๆเลยก็คือต้องทำให้ดีที่สุดทุกครั้งนะครับ ไม่ปล่อยให้มัน จบง่ายๆในครั้งเดียวหรือสองครั้งครับอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ
ปรัชญาในการออกแบบในการที่จะเป็นสถาปนิกจริงๆไม่ได้มองว่ามันคือปรัชญานะแต่มันเป็นความรู้สึกของเราที่เราไม่ได้มองว่าสถาปัตยกรรมคืออาคาร แต่กลับมองว่าสถาปัตยกรรมคือวิถีชีวิตของมนุษย์ดังนั้น ถ้าเราพอยไปที่บ้านการสร้างบ้านที่ดีการออกแบบบ้านที่ดีอ่ะมันจะต้องสะท้อนจิตวิญญาณและวิถีชีวิตของผู้อยู่อาศัย นั่นแหละมันถึงจะเรียกว่าบ้านที่ดีและบ้านที่สมบูรณ์